เราเพิ่นมารับขวัญลูกไผ่อะ
อันนี้แม่แตนต้องยกอ่านยกย่องความดีแม่ได้มื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้แม่แม่เราเปิดเปิดหัวให้แล้วบัดนี้มื้อนี้หมานค่ะได้เห็นบ่นี่
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกไผ่ก็งามคือแม่ยานั่นละ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ละงามได้แม่ยาตัว
เวทีจะเป็นสูงเนาะ
ขอบคุณครับ จังน้อยแอนอรดีกับบอยศิริชัยกับสิลงไปลองทั้งไต้พนละ
ลองทั้งไตเลยบอจ้า เอาขออนุญาตสวัสดีทุกทุกท่านก่อนก็แล้วกันนะคะแอนอรดีค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามพี่น้องใกล้เคียงที่มาให้กำลังใจในมือนี้นะคะแล้วก็วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับโอกาสดีๆนะคะสำหรับโตโยต้ามหาสารคาม
มหาสารคาม
มือนี้หมอลำครอบครัวตัวนี้
หมอลำครอบครัว
น้องไพ่คอยได้นั่น
บิวนี่นะ
ผู้ใด
บิวได้นั่น
บิวจิตรชริยานี่
นี่ตะไทยเงี้ยเดียวหากินอยู่แถวนี้
แม่นบอก
เมื่อคืนนี้อยู่อุบลราชธานีครับ
ค่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหารแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
วันนี้สามงานนะครับเต็มๆเลยนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องมหาสารคามเมื่อแรงไปต่อน้ำกันก็ได้นะครับนะฮะมีศิลปินหลายพร้อม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ผม
แต่ในส่วนของตอนนี้นะฮะขอบพระคุณทั้งโตโยต้ามหาสารคามนะครับที่ให้โอกาสพวกเราที่จริงแล้วจองล่วงหน้าไว้ประมาณสี่เดือนนะครับโอ้สี่เดือน
ใช่แล้ว สี่เดือนใช่ไหมคะ ก็ต้องจองแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเราเองก็เป็นลูกค้าโตโยต้าเช่นเดียวกัน
อ่า นี่
เออ <laughs> อีกสักคันไหมคะ
โอ้
ถ้าแดนเซอร์ทำตัวน่ารักน่าจะมีอีกสักคันนะคะ
นาน
นะครับก็เดี๋ยวใกล้เปิดฤดูกาลแล้วนะครับแล้วก็มีคิวงานคอนเสิร์ตของแอนอรดีก็จะอยู่แถวอีสานเราด้วยนะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ครับพี่น้องติดตามทั้งเพจแอนอรดีแฟนเพจนะครับแล้วก็คิวงานของใจเกินร้อยที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยใกล้ซีซ้อมใหญ่แล้วไปไปเป็นกำลังใจอ้ายในเด้อ
ต่างคนกับต่างเหตุงานอยู่คนละฝากคนละฟังเลยค่ะเมื่อวานก่อนกับไปบุรีรัมย์อำนาจเจริญอุบลราชธานี
ครับ
ขันมาอยู่น้ำกันแล้วมันสิบ่ได้เว้าความนี่เด้
เออ เพิ่นขันอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นคือเมาได้คักได้แน่ ขันไปขอนแก่นว่าฉันมิดตักบ่บากหยังจะค้ำเลย
สั่ง
ขอนแก่นมีแต่คอยเว้า สารคามมีแต่เล่าเว้า
มาแมนสั่งป้ายไฟไว้แล้วแอนอรดีเสียวขึ้นเวทีแต่ว่าบ่ท่านบ่ท่านในกล้าเอาขึ้นแม่
เออ เอา
มันเป็นใจยื้อยักยื้อยอนอยู่เป็นจังไหนบุ
เจ้าเจ้าของไปบ่ทันไปบ่ทันมาอยู่ ของไปกระไดเอา
เอา แม่นโตสิบ่ไปใจกับอยู่คือเก่านั่นล่ะจ้า
เอ๊
แม่แม่เราว่าเอาแต่สิไปบ่ไปเด้อมานั่งเฝ้าออกหักมาเดียวซั่นว่า
บ่ไปกับซ้ำไปแล้วเนาะแม่เนาะเออ
เมื่อนี้ลูกไผ่มาบ่เฮ็ดแนวกินเลี้ยงลูกน้องเลย
อ่า นั่น
มา
มาเฝ้าเลย
มาเฝ้าเลย้
โอ ย
นะครับเอาให้พี่น้องมีแต่ความสุขหลายๆครับฟังเพลงครับผมเดี๋ยวมีกิจกรรมของโตโยต้ามหาสารคามนะครับ
นะครับ ครับผม